สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำธุรกิจ ก็คือในเรื่องของการดูทิศทางความเปลี่ยนแปลงของโลก ที่เราเรียกกันว่า global megatrend เวลาเราทำธุรกิจในยุคสมัยใหม่เนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องดูเลย ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับหรือ consumer lifestyle ผู้บริโภคในยุคสมัยนั้นๆ จะเป็น แปด ปีที่แล้ว หรือผู้บริโภควันนี้กำลังมองหาอะไร เขาบอกว่าโลกวันนี้ครับไม่ใช่โลกของคนในยุคผมแล้วล่ะเป็นโลกของคนในยุคใหม่ที่ผมเนี่ยขอใช้ชีวิตในโลกของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องปรับตัวให้เข้ากับคนในโลกยุคนี้มากกว่าให้รุ่นลูกหลานนะครับที่เป็น millennial นะครับหรือเป็น Gen Z เนี่ยมาปรับตัวให้เข้ากับคนยุคผม สิ่งที่ผมพยายามทำก็คือพยายาม leverage ไอ้ไอ้ diversity ความหลากหลายในองค์กร แล้วก็พยายามดูว่าอะไรเป็น strength เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ทำได้ดี แล้วอะไรเป็นประสบการณ์ที่เราน่าจะมีโอกาสที่จะแชร์ หรือแชร์แล้วก็อาจจะไม่ไม่เข้าใจนะฮะแชร์แล้วก็อาจจะไม่ทำตามก็ได้ ซึ่งไม่เป็นไรทำไมคนยุคนี้เขาบอกเขาไม่สนใจ เขาสนใจอนาคต เขาสนใจมากกว่าว่าทำยังไงเขาถึงจะทำได้ดีกว่าที่ผ่านมา ถ้าเราสามารถสร้าง culture ขององค์กรให้คนเนี่ยมี purpose ที่ไม่ใช่แค่เป็น vision mission ขององค์กร purpose มันจะมันจะดูใหญ่มากกว่า หรือคนเนี่ยมันจะมีแรงบันดาลใจหรือมี inspiration ว่าเอ้ยวันนี้ฉันตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปทำอะไรที่มากกว่าตัวเองอะมากไปกว่าการที่จะไปทำงานแล้วรับเงินเดือนแล้ว make a living แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทนี้กำลังขับเคลื่อน purpose อะไรที่มันใหญ่กว่าสิ่งที่ตัวเขาเองทำได้คนเดียว มันจะทำให้คน inspire แล้วอยากมาทำงาน แล้วไม่ได้มานั่งคอยดูนาฬิกานะครับเอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้ว เพราะฉะนั้นการศึกษาก็เหมือนกัน ผมคิดว่าการศึกษายิ่งมีความสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำไป คือเป็นอนาคตของคนในครอบครัวเราอ่ะของลูกหลานเราหรือคนในประเทศเรา ผมคิดว่า ดี เอ็น เอ ของคนในยุคใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญว่าถ้าเรามองว่าโลกในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีความไม่แน่นอนสูง ถ้าเราสามารถที่จะออกแบบในเรื่องของหลักสูตร ให้มีความยืดหยุ่น ให้นักเรียนเองหรือแม้แต่ครูที่เป็นอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะมีความเข้าใจในเรื่องความหลากหลาย ความแตกต่างของผู้เรียนหรือนักเรียนเนี่ยที่จะทำให้หลักสูตรมีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้เด็กนักเรียนเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้เลือกเส้นทางตามความต้องการของเขา อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยเรามักจะคิดว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะต้องอยู่ในในห้องเรียนเท่านั้น ซึ่งในโลกยุคสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ในการเรียนการสอนเนี่ยควรที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์จริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลายมากขึ้น แล้วผมคิดว่าโรงเรียนในยุคสมัยใหม่ก็ทำเรื่องเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะครับ
ชวนคิด ชวนคุย ชวนแลกเปลี่ยน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต ผ่านแนวคิดการศึกษาที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงในยุค Digital Transformation กับรายการ Future Ready School โดย Verso International School
At Verso International School, we inspire everyone to be future ready.